สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพิมพ์ช่อง Pimpim Rainbow อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปหา location ถ่ายรูปกันค่ะ หลังจากที่เรา unbox เสื้อผ้าของแบรนด์ Lovito ไปนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมา matching ในแต่ละลุคกันทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันโดนใจของเราหรือเปล่ากับการ matching ในแต่ละลุคนะคะ คือแบบตอนนี้คือแสงดีมากทุกคนเดี๋ยวให้ดูเลย เนี่ยดูดิ คือแบบ แสงดีมากทุกคนแล้วจะบอกว่าคือลานจอดรถเนี่ยคือไม่มีคนเลยจ้า แล้วก็พื้นที่นี่เป็นของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหา location กัน ซึ่ง location แรกก็น่าจะเป็นที่จอดรถนี่แหละ แล้วก็ วันนี้คือแบบฝนตกหนักมากทุกคน เราก็รอให้ฝนหยุดนะคะ แต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้วก็ไปหา location ถ่ายรูปกันเลยจ้า
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what
ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ฝนตกนะคะ คือแบบดับฝันมากกับการที่จะไปหา location ถ่ายรูปนั่นเองนะคะ คือเดี๋ยวให้ดูว่าแบบคือเหมือนมันจะไม่มีท่าทีว่ามันจะหยุดอะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในห้องนะคะว่าจะต้องทำยังไงนะคะ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
วิธีการใช้โค้ดนะคะ ก็ง่ายๆเลยทุกคนเข้าไปที่แอป Shopee นะคะ แล้วก็ไปที่ฉัน แล้วก็ไปที่ My Voucher นะทุกคน แล้วก็ไปที่ใส่โค้ดส่วนลดนะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า L O V I P I M P นะคะ แล้วก็กดคำว่าเก็บโค้ด แล้วโค้ดเราก็จะ ได้เลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าลดสูงสุด สี่ร้อย บาททุกคน ซื้อแบบไม่ต้องมีขั้นต่ำอะไรใดๆ สามารถใช้ได้ทุกครั้ง เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ create look ของพิมในวันนี้นะคะ จะเป็นแบบชุดเกาหลีเกาใจเล็กๆเบาๆแบบนี้ก็ย่อมได้นะทุกคน หรือว่าจะเป็นแบบสายแฟร์เลยก็ลองทำได้นะคะ คือจะบอกว่าแค่มีเสื้อกางเกงไม่ว่าจะเป็นเสื้อเล็กเสื้อน้อยเสื้ออะไรใดๆสายดงสายเดี่ยวอะไรก็ตามก็สามารถ matching ได้นะคะทุกคน ถ้าใครสนใจที่อยากจะช้อปปิ้งกับแบรนด์ Lovito นะทุกคนก็สามารถเข้าไปได้เลยในแอป Shopee นะคะ พี่มีส่วนลดมาแจกให้กับทุกๆคนด้วยนะ คือลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าลดสูงสุด สี่ร้อย บาทนะทุกคน ไม่มีขั้นต่ำในการสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถลองเข้าไปดูกันได้นะคะ โค้ดอันนี้สามารถใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นี้เท่านั้นนะทุกคน ถ้าใครอยากได้หรือว่าอยากเป็นเจ้าของนะคะ หรือว่าอยากช็อปอยากเป็นสายแฟชั่นสายเกาอะไรใดๆนะคะ ก็ลองไปหาดูกันได้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพิมพ์กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ